สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพามาพับซองจดหมายแบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้กาวเลยนะ ใช้แค่กระดาษแผ่นเดียวนะคะ นี่ดูเปิดได้ด้วยเห็นไหม อันนี้จะเป็นขนาดหลังจากพับมาแล้วจะเป็นขนาด เอ สี่ นะ จะใหญ่หน่อย ส่วนอันนี้จะเป็นขนาดครึ่ง เอ สี่ นะคะ ขนาด เอ ห้า นะ โอเคเนาะ ถ้าทุกคนกดไลค์กดแชร์กันแล้วเราไปพับกันเลย เริ่มต้นนะคะ ให้เราพับกึ่งกลางกระดาษแบบนี้นะ นะคะ พับไปที่กึ่งกลางเลยนะ นี่นะคะ จะได้รอย กึ่งกลางอย่างนี้นะ จากนั้นนะคะให้พับสามเหลี่ยมลงมาจากมุมนะ ทั้งสองด้านนะคะ นี่แบบนี้ นี่นะคะ ง่ายมากๆเลยเนาะ จากนั้นนะคะพับจากปลายนะคะ ขวาไปยังกึ่งกลาง และปลายทางซ้ายไปยังกึ่งกลางเช่นเดียวกันนะ นี่นะคะ จะได้รูปทรงแบบนี้นะ จากนั้นนะคะ จะเสร็จแล้วนะ ให้พับจาก ปลายด้านล่างนะคะ ขึ้นมาตรงนี้เลยนะ เริ่มจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมคะ นี่ ซองจดหมายของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ ของซองจดหมายนะ ที่พับง่ายมากๆนะคะ นี่ จะได้รอยนี้ขึ้นมาเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาปิดผนึกซองจดหมายกันนะคะ โดยการพับหัวลงมา นี่ แบบนี้นะ แต่ยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จนะ อ่ะ ให้เราคลี่ออกมาแบบนี้นะคะ เห็นปลายด้านล่างไหม ให้เราพับมุม ล่างขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเกี่ยว ซองนะคะ ให้เขาแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะ นี่ นะคะ ตรงนี้ก็ทำงองอหน่อย นะ ตรงนี้นะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ งองอหน่อย นี่นะ แบบนี้นะ อ่ะ จากนั้นดูดีๆนะคะ พลิกกลับขึ้นไปนะ แล้วก็เอาไปเกี่ยวแบบนี้เลยนะคะ นี่ทั้งสองฝั่งเลยนะ นี่เห็นไหม จะได้ซองจดหมายแล้วนี่ปิด แบบนี้เลยนี่นะคะ เห็นไหม ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนลองไปทำดูนะ แล้วถ้าใครทำไม่ได้หรือทำได้หรืออยากให้พี่แก้วนะคะ พับอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ